งานเข้าอั้มพัชราภาทำแบบนี้ กับไฮโซโพกต่อหน้ากล้องถ้าเป็นคนอื่นทัวร์ลงแล้ว โฟกัสที่มือ จับเข้าไปเต็มๆ ปิดฉากรัก ห้า ปี แล้วก็ทำแฟนคลับใจหายไม่น้อยอยู่เหมือนกันสำหรับคู่ของซุปตาสาวอั้มพัชราภา กับนักธุรกิจหนุ่มพกโดยประเด็นการเลิกราของทั้งคู่ นี้ก็บอกเลยว่าสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งวงการบันเทิง เพราะมีประเด็นเรื่องมือที่สาม ถูกปล่อยออกมาโยงนางเอกคนดังมากมาย ทำให้เจ้าตัวนั้น นั่งกันไม่ติดรีบออกมาเคลียร์ทันที และในทวิตเตอร์ได้มีชาวเน็ตหลายๆคนติดแฮชแท็ก อั้มพัชราภาพร้อมทั้งถกประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นและมีแอคเคาท์หนึ่งได้แชร์คลิปงานวันเกิดของอั้มในขณะที่ทุกคนร้องเพลงวันเกิดอยู่นั้น อั้มได้เอื้อมมือไปจับที่จุดลับของพี่เอ และนำมือมาให้ไฮโซโพกดม ซึ่งฝ่ายชายก็ทำหน้างงๆ หลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายโดยเสียงส่วนใหญ่แล้วบอกว่าอั้มเล่นแรงเกินไปหรือเปล่าเพราะไฮโซโพกเองก็เป็นถึงระดับผู้บริหารเล่นแบบนี้เหมือนเป็นการไม่แคร์ภาพลักษณ์ฝ่ายชายเลย หรือบางคนเผยว่าหากดูคลิปเต็มไฮโซโพกก็ดูเอ็นดูอั้มซะด้วยซ้ำก็คงจะไม่มีอะไร หรือบางคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นว่าหากเป็นดาราท่านอื่นทำแบบนี้ก็คงโดนทัวร์ลงไปแล้วอย่างไรก็ตาม คลิปนี้อาจจะเป็นการหยอกล้อเล่นกันสนุกๆเท่านั้นเราเป็นคนนอกก็ไม่อาจรู้ได้